ห้าตุลาคมนะครับ วันนี้จะไปอ่านรายการชิงร้อยแล้วก็วันนี้เราก็เลย
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
นี่ เป็นเช้า
วันนี้วันที่ ห้าตุลาคมนะครับ วันนี้จะไปอ่านรายการชิงร้อยแล้วก็วันนี้เราก็เลย เอ่อถือโอกาส นานๆนะครับ เพราะไม่ได้ใส่บาตรเลยนะฮะก็เลยวันนี้ก็ทำลุกกันตั้งแต่ตีห้าทำกับข้าวแล้วก็มาถวายสังฆทาน ให้กับพระติ พระติก็เป็นเครือญาตินะครับ ซึ่งผมก็เคยพูดในคลิปไปแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ท่านบวช อยู่ในร่มกาสาวพักนะครับ บวชก็กะจะเอาสองพรรษามั้ง เดี๋ยวรอ
นี่ได้พรรษาหนึ่งแล้วยัง
ได้พรรษาหนึ่งแล้ว อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวรอพระติมานะครับ
นี่เป็นเวลาหกโมงหกโมงเช้า
เดี๋ยวสักครู่ก็จีวรบินแล้วครับผม มาแล้ว
จีวันกำลังมา
ไทยแม่มาลา กุ้งมีสี่ตัวแต่ว่าผมเป็นคนไม่กินกุ้งเลยขอตัวเดียวพอ มีพับนิ่งให้ดู ง่ายๆเลยก็แกะจากซองมา น้ำปรุงรสมันก็มีอยู่แล้ว แค่นั้นเองผัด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 ได้กินเลย นะ
ทำง่ายมากเนาะ
ทำง่ายมากเลย ว่างๆไง ช่วงบ่ายๆนี้เรากินผัดไทย อือหือ
อ๋อย้อย
อร่อย
อะไร
อืม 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 เนี่ย
พอได้ไหมคุณพ่อปรุงอะไรอีกไหม
เออ
ฮะ
พอเลย ดีนะมื้อเย็น
อืม
อร่อยมากเวอร์ อืมอร่อยมากเลย อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย
Why is he hopping on one foot?
The attacker is given a handicap. He can only hop on one foot until he crosses the split neck.
Oh, so the defender tries to block him.
Yes, that's the first challenge of this game.
ตอนเด็กๆเราเล่นกันบ่อยเลยนะ จำได้ไหม เราตะโกนว่าไงตอนตัดคอปลาหมึกได้
พูดไร้สาระแล้วก็มา
<laughs>
อร่อย
รสชาติเป็นไงคะ
กิน กินก็พอดีอยู่นะคะ
ผู้ตรวจราชการลับ
พอดีอยู่
จะพูดว่าผู้ตรวจราชการ
อร่อยมากเลย อร่อยแต่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวก็อร่อยนะทุกคน ทุกคนไม่ชอบกินเปรี้ยวแน่ๆเลยแต่เมียสอนกินเปรี้ยว
มือจับก็ได้
เดี๋ยวเรามาจับกันเลยค่ะ แค่ลูกทุบ ทุบไว้นะคะ ทุบไว้แน่นๆนะคะ
Good dream. Now's the best time to fall.
ยังไม่มาเกลือค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
ยังไงฉันก็ต้องตายอยู่แล้ว
เห็นไหมทุกคนลูกก็ต้องกินนะคะ
ฉันแค่ช่วยให้เธอหายทรมานแค่นั้น
แค่อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอย่างเดียวเลย
แต่อย่ามาโกหกหน้าด้าน
กินแล้วทำไมคะ
กินแล้วแข็งแรงนะคะไม่รีบกินเลย
ๆถ้าเธอยังไม่ตาย พวกเรายังช่วยเธอได้อยู่ ฉันถึงฆ่าเธอไงล่ะ เพราะฉันรู้จักนิสัยของนายดี ฉันรู้ว่านายจะเลิกเล่น
นี่ถ้ามันทำหน้านั่งคนอื่นเยอะนะ
ฮะ
ถ้าทำหน้านั่งแล้ว มันทำไม่ได้
ไม่แต่มันก็ทำแบบบ้านๆดี
ที่ที่แบบรถที่ตรวจตลอดตรวจสภาพรถ
แล้วต่อไป
ถ้าพวกนี้ลงทุนเจ็ด
ได้มาก
สองร้อยกูตรวจเนี่ย
โอเคแบบเลย
ตรวจสภาพ
แล้วตรวจแก๊สอีกไหมเหรอ
เออตรวจแก๊สได้ห้าร้อยไม่ตรวจแก๊ส
นี่นี่อะไรแกงป่า
แกงป่าเนื้อ
ลองดูว่า
อืมโอ้ยไม่เอา
เขาไม่ได้กินเนื้อไปเลย
เออแต่ก็กินน้ำได้ยาย
ไม่เอา
เลย ถ้าท่านในจะจะว่า
แต่ว่าไม่หมดดูเลยครับ ล้อหมดเลย
มันมันเป็น ที่หนูทำแบบนี้
ไปเล่น
หม่อมทึ่งโหน่ง Channel